สวัสดีครับเพื่อนมีโอ KOREA นะฮะวันนี้หิมะตกหนักมากเลยในประเทศเกาหลีใต้นะครับ ผมจะพามาดูเพื่อนว่า ผักกาดเนี่ยทำไมถึงต้องมัดนะครับผมผักกาดขาวนะฮะคือหลายคนถามว่าคลิปเมื่อก่อนใช่ไหมที่ผมทำไปนะฮะว่ามีการมัดผักกาดนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูเลยตามมา แปลงที่ไม่ได้มัดกับแปลงที่มัดต่างกันยังไงนะครับดูมาดูแปลงที่ไม่ได้มัดก่อน หิมะตกเยอะมากนะครับ
เธอตก
อุ้ย หาเหยียบผักกาดแล้ว อันนี้คือไม่ได้มัดนะครับ ไม่ได้มัดจะเป็นอย่างนี้หิมะจะเข้าไปเยอะนะครับแล้วมันก็จะมีโอกาสตายสูงมากนะครับมาดูแปลงที่มัดกัน มาดูตรงนี้ อันนี้คือแปลงที่มัด แปลงที่มัดเนี่ย เห็นไหมฮะว่าหิมะไม่ค่อยเข้าไปในใบนะครับนี่ดูเลยส่องให้ดูแปลง เห็นไหมครับผักกาดจะสวยมากเลยถึงหิมะจะตกหนักแค่ไหนก็ตามแต่ มันจะเข้าไปในใบน้อยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมัดดูนะฮะ แปลงที่มัดผักกาดจะสวยมากเลยส่วนแปลงที่ไม่ได้มัด ดูดิหิมะตกหนามากอันนี้มีโอกาสตายสูงมากเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนเพราะว่าหนาวมากเลยนะครับผมใครอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับหนาวแล้วนะฮะ บ๊ายบายไปแล้ว หนาว